ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบนิยายสืบสวนที่หักมุมจนหน้าสุดท้ายครับ ผมบอกเลยว่าคุณห้ามพลาดหนังสือสี่เล่มนี้จากคุณอิมามุระ อายะเด็ดขาด ผมจะมาจัดอันดับนะครับว่าสี่เล่มนี้ผมชอบเล่มไหนมากที่สุดจากน้อยไปมากนะ อันดับ 4 ครับไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ ก็คือเรื่องฆาตกรรมกิโมโนแดงครับ คือเล่มนี้มันจะเน้นบรรยากาศหลอนๆในหมู่บ้านเล็กๆนะครับที่จะมีตำนานพื้นบ้านมาผนวกด้วย ส่วนตัวคิดว่าเล่มนี้นะครับไม่ได้เน้นการหักมุมหรือว่า trick ที่ซับซ้อนเท่าไหร่แต่อาจจะเหมาะกับใครที่กำลังมีลูกเนี่ยอาจจะชอบเล่มนี้เป็นพิเศษเลย อันดับ 3 เป็นเล่มสุดท้ายที่ผมอ่านจบของเซตนี้นะก็คือเรื่องปริศนากุหลาบสีเลือด คือพล็อตของเรื่องนี้มันโคตรคลาสสิกเลยครับก็คือมันเป็นปริศนาการตายในห้องปิดตายในคฤหาสน์ที่เต็มไปด้วยดอกกุหลาบ คือเล่มนี้นะครับเขาใช้ตัวละครน้อยมาก แต่เขาสามารถบิวให้ทุกตัวเนี่ยมันมีความน่าสงสัยเหมือนกันหมดเลย และตอนจบเล่มนี้นะครับทำมาได้ค่อนข้างเจ็บแสบมาก ผมอยากให้คุณอ่านจริงๆ อันดับ 2 ผมให้เป็นเล่มที่ผมชอบนะ แต่ก็คือชอบไม่สุดก็คือเรื่อง Roommate มันมีความเป็น psychological horror ที่ค่อนข้างทำได้ดี แต่ก็มันมีบางประเด็นที่ผมรู้สึกว่ามันขาดๆเกินๆอยู่กับเล่มนี้ คือ trick และจุดหักมุมที่เล่มนี้เขาใช้ค่อนข้าง unique พอสมควรเลย คือคุณอ่านคำนำหรืออะไรเนี่ยคุณเดาไม่ออกหรอกครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ และอันดับหนึ่งนะครับเป็นอันดับที่ผมให้เพราะความ bias ล้วนๆเลยก็คือเรื่องฆาตกรรม 10 คนบาปครับที่บอกว่า bias เพราะว่ามันมีความ tribute ถึงเรื่อง And Then There Were None ของอากาธาคริสตี้คือขอ spoil เล็กน้อยเลยว่าหนังสือเล่มนี้ครับไม่ได้ดำเนินเนื้อเรื่องตามนิยายต้นฉบับหรือว่านิยายที่เขา tribute นะครับแต่มันมีเส้นเรื่องเป็นของตัวเองแล้วก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลย คือด้วยความที่เราชอบเรื่อง And Then There Were None มากอะพอมันมีอะไรที่มีการพูดถึงเกี่ยวโยงกันเนี่ยผมก็รู้สึกว่าชอบมันตาม คือจุดเด่นของคุณอิมามุระ อายานะที่อ่านสี่เล่มพร้อมกันอะสิ่งหนึ่งก็คือรู้สึกว่านักเขียนอะเดาคนอ่านได้เก่งมาก คือเขารู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ และเขาจะให้ตัวเอกคิดเหมือนกับเรา และเราก็เดาได้เลยนะครับว่าอันนั้นมันต้องผิดแน่นอน และในสี่เล่มนี้นะครับมีใครอ่านเล่มไหนจบแล้วบ้างก็คืออยากให้มาคุยกันหน่อยเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าชอบเล่มไหนกัน